สรุปผลการปฏิบัติงานกลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัยส,ยสกรออำเภอคำเขื่อนแก้วประจำปีงบประมาณ2,566นำโดยนายมนตรีเวียงอินผู้อำนวยการสกรออำเภอคำเขื่อนแก้วโดยกลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัยสกรออำเภอคำเขื่อนแก้วมีการวางแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตลอดปีงบประมาณ2,566 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดสกรอำเภอคำเขื่อนแก้วเล็งเห็นความสำคัญของการอ่านจึงมอบหมายให้กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัยโดยมีห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยะโสธรและห้องสมุดประชาชนอำเภอคำเขื่อนแก้วดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดให้กับประชาชนอำเภอคำเขื่อนแก้ว โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนดำเนินการจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ใกล้บ้านเพื่อสนองความต้องการให้กับประชาชนในชุมชนเข้าถึงสื่อหนังสือและกิจกรรมต่างๆโดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง13ตำบลในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว เป็นพื้นที่จัดตั้งและดำเนินกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ร่วมกับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐออกให้บริการแก่ประชาชนที่อยู่ห่างไกลโดยห้องสมุดมีการนำหนังสือสื่อและกิจกรรมต่างๆออกบริการให้กับประชาชนเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในศูนย์สกรตตำบลเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ให้มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองเกิดการเรียนรู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องห้องสมุดบูรณาการร่วมกับครูศูนย์สกรตบทั้ง13ตำบลในอำเภอคำเข่อนแก้วกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด เพื่อส่งเสริมให้เห็นความสำคัญของการอ่านหนังสือและกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ใช้และผู้ปฏิบัติงานได้เกิดการร่วมกิจกรรมระหว่างกันโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี2566ตามที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สของเดือนมกราคมของทุกปีซึ่งสกรอ,อำเภอคำเขื่อนแก้ว และหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนได้จัดกิจกรรมสำหรับเด็กเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญยิ่งต่อประเทศชาติเพื่อส่งเสริมให้เด็กในอำเภอคำเข่อนแก้วได้แสดงออกกล้าคิดกล้าทำในทางสร้างสารรค์และเป็นประโยชน์และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตามความสามารถและความสนใจโครงการ2เมษายนมหกรรมการอ่าน สืบสารคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2566เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายวิเชียนสมวงศ์นายกองค์การส่วนบริหารจังหวัดยโสธรเป็นประธานพิธีเปิดโครงการและว่าที่ร้อยโทจำง นนธมาศผู้อํานวยการสํานักงานกศนจังหวัดยโสธรกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมดังกล่าวโดยสํานักงานกศนจังหวัดยโสธรพร้อมทั้งกศนอําเภอทั้ง9แห่งร่วมมือจัดโครงการสองเมษาโครงการท้องสมุดเคลื่อนที่เติมหนังสือสู่สมองร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่อําเภอคำเขื่อนแก้ว จัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มช่องทางการเรียนรู้ส่งเสริมการอ่านเชิงรุกโดยมีกิจกรรมที่หลากหลายเช่นกิจกรรมที่เล่าน้องฟังอ่านเล่นเต้น,นร้องและกิจกรรมอื่นๆตามบริบทศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้นๆขอพระคุณที่รับชมคลิปสรุปผลการปฏิบัติงานการศึกษาตามอัธยาศัยสกอรอำเภอคำเขื่อนแก้วประจำปีงบประมาณ2566 จัดทำโดยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดยะโสธร